สายดีพี่น้องสบายดีเบริร์ตทุกคนเนาะวันนี้ก็อพอทา,านเก่าพี่น้องพนกระตุกโะจะจะไทางแล้วเฮ้ยเฮ้เฮ้ฮอ,อตกแหง,ง,งแล้วตกแหงแล้วตกแหงแล้ว ตกแล้วกันกแล้วพี่น้องตกแล้วแต่ก็ยังดีเนาะพี่น้องมันตกมันกับผู้ดีไก่สิวฮอรโครงการเนาะโครงการที่เราทำงานเนาะ พี่น้องถิงแล้วถึงแล้วโครงการชาวชุมชนนะสวัสดีครับสวัสดีครับทำงาไม่กลับเลยพี่ว้าวโอ้พี่น้องบรรยากาศเนะาะกลางสายฝน เึงแล้วพี่น่ะเกอบเปียก <c oughs> เอากับชิมีมีเล็กพี่น้องเอาเล็กมามันนีเอาเจียเล็กใครนะอันนี้ก็หมอง,ของเขาของข้างนะเอากับเอามาเก็บก่อน เสือคงเฮานะเสือกันนำมาเก็บก่อนสิเนาะเก็บเซ็งกองไว้ก่อนเนาะโอ้ฝนตกอยู่บูมวนแล้วบันเก็บเลยเป้ของเฮานะมาเบิ่งพี่น้องมานำสิทัวร์รูปทัวมเนาะ mặc thì mình đi, đẹp loài mong, thua rồi, mông này. Leo, lên thua rồi, ô, con tôm nè, mồm ngoan thì nó ngứa, kia không, Để không kia นี่จะเป็นจักรยานของพกเจลด้วยพี่เนาะพวกอันนี้มันยญาล่างมือเนาะมันยญาล่างมือฮักจงกิกดทิดรถตลอดได้พี่เนาะสบายลังงานนีเป็นเล็กเนาะมันมีเชลเล็กไปคลายมันงบงบแบตน้ำพี่เนาะ เงิพวงหาเวิร์ดแล้วบ่มีเงินกินเลยชิลเดือนมาจะหาโชคเล็กเลยน,นะหาโชคเล็กนะเอาไปิายโอ้โหน้องเล็กนะทิชเต้อันนี้เอาเทปูนเนา Ủa, anh nhìn nát nó cái có chỉ cấp khẩu không đó Bia rồi phun phun hàng gần mà có đinh chỉ khẩu mọi người biết đến đây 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 mọi người biết Cái đây mọi người biết กินกนทีน้อนี่ๆทางไนนมาเทิกันเสเอ้ยเงินมันบ่มีคยเลยกินก่อนบดนี้ก็สิได้อยู่อ่า60บได้กับขาครบนี่ยงดี น่ากนักดิเน,นี่กวป็นี้ดนี่ดนี่ครับลอยพุนเก้าตัวเลยสีเปคกเนียแล้วลายอยู่มาบึงกระดานนท่าน,นั้นเช่ากระดาษไปพายน้ำหน่น่อ ไดอยังบ่ได้อยู่นี่ได้ยุว์เป็นลอยพี่น้องเบ็ดเบ็ดนี้ได้ยู่เป็นลอยเนะาะก็มัน่นลอยเนะาะแล้วก็อนันนี้โอ้โหภาพี่น้องมาเบ่งคนโตพี่น้องสบายเมื่อนี่เนาะ มันนี่มาช่วยยังได้สบายอีกพี่น้องเอ้ฝนตกสบายคือเก่ามือนไม่ได้หลดหนามนะมึงว่านี่หลดไปแล้วพี่น้องมันนี่ฝนมาตกโอ้ยวาสิบุหลดแล้วนะแต่มันหอนเมื่อวานนี่วาสิบุหลดแต่มันหอนเกินนะแต่จำเป็นต้องหลดพี่น้องเบียกเวิร์ กี่น้องดีจีนอคนโตเหมือนนี่กัสบายพี่น้องมือนี้นคนโตพี่น้องกัสบายนะมันคนโตรวยๆห้องเขาขสิบบไดรดน้ำพี่น้องชิสบายมือน,นี้ก็นั่งนั่งมืออะไรพี่น้องคนโตก็ดีใจเนาะคนชวนสำหรับ คุ่ชวนนี่คุณตูวสิดีใจพี่น้องชาราคุณควนนที่สิบอดีใจพี่น่องปวตลอดเนาะคุชาตุกกับปวดคือเา่าดาวเป็นคุณชวนนี่ก็ดียามพี่น้องเวลาคุณตุกมากะ้กาวก,ก,ก,กรดแน้ำกนั่งักไปเลยนะคือแบบช้ำป็นวันยุของเขาพี่น้องต่เมื่อไุกเนาะคุณชวนเขานาซฮูดี้พี่น้อง มวนเลยทํามืได้พุ้นตุกนี่มวนเมวนที่เลยทําได้พกอยากให้อยากองตัวกันพี่น้องน้ําเนาะรถน้ํานใหม่เนาะสบายวสบายสบายมันาได้

จะขึ้นมาชาทะลูก <nota illions> ja ja ja, ี่วนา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 ลูกม้วดนี่เนีู่้จการู้จการตัวเด็ดเนี่จะจะได้บนตกะสบายเพื่อบนสบายจะมาจะมาทางไหนจะมาทางไหนเวลาบนโต๊ะเอ้าขึ้นมาทางข้างลรง ก็สลาดเนาะเวลาเพิ่มตกจะบบมาเนาะทางกลางกว่าเขาบ้าพอเดียวพอแบกรถทีอยู่มือยานพอแบกเขามาหลางเนี่ยสลาดเด็ดจ่ะเวลาเพิ่มตกเพิ่นบมาทางล่างเด้อมาแต่ทางหนาเนาะสลาดคลิปนี้ก็จบาใบพยัญชนะกูเกนใหม่ในคลิปหน้า สบายดีตันนี้เขาก็เก็บของกำลังจะไปขายเงินเบิดเงินเบิดไงบอหัวหนาลุงทุกคนคนนี้คือหัวหน้าคุมงานนะ หัวหน้าทำงานหัวหน้าคุมงานมันหน้าคุมที่ก๊อตกําลังเช่าองเกา่าลนะูกา้เนาะกระดาษพี่น่อยตึ้งกระดาษเนาะจากจากที่บอลเขาทำงานมันกับโบกายนะมันประมาณกิโลหนึ่งนะเขาก็ใช้รถเข็นะนะกระจายรถเข็นพี่หน่อยเงินเบิดเห็นอะไรได้ไม่เสียรถขาวเบเนาะ ใส่ลูกเข็นๆเอาเนาะไปขายพอได้ขายกับเขาพี่น้องคุณก็สิตกโอ๋พากินต่ําาคนไลก็แชเด้อพี่น,อน,น,น้องปไกลังใจอง้องของพวกเาเน okay, าะจะสิไปนข่อยบอยานว่าสิไปอันช่วยวนับเงินฮะ อาอาตัวเลขไหมเนี่ยตัวเ,เลขไหมเนี่ยอยู่ไหนอย่างทุ่งเล็กเจ้าพิการได้ได้ยุบประมาณประมาณช้ามลอยช่องทงนะคายรก่อนกันคายรก่อนกับประมาณช้ามลอยอันนี้เฮาก็มีเล็กน่ะพีการชีวิกลัวเใช่ปีหนอนี่แหละพี่น้องชีวิตคนเนาะ ชีวิตคนเราพี่น้องตรงดินล่นหาพี่น้องทำบ่อหากับบด้กินเนาะอันไหนขี่ได้เงินเทาก็เห็ไดไปเนาะอันไหนเห็ดแล้วมันได้เงินเนาะมันสบายใจเทาก็ไถไปพี่น้อง